ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
โรงงานในโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน ร่วมใจฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สี่พัน โดสให้คนงานเพื่อลดความเสี่ยง เพิ่มภูมิคุ้มกันที่อาคาร GM สิบ เลขที่ เก้าสิบเก้าทับศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โครงการบางกอกฟรีเทรดโซน ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นายวรสิทธิ์ โภคาชัยพัฒน์ ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทมั่นคงเคหะการจำกัดมหาชนนางสาวรัชนี มหัตเดชกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทพรอสเพค ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดได้เข้าตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนทางเลือก ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทที่ตั้งอยู่ภายในเขตอุตสาหกรรมของโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน โดยมีนายเจษฎา เพ็งเลิศ ผู้จัดการทั่วไปโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนางสาวรัชนี มหัตเดชกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทพลอตเพค ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดเปิดเผยว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในจังหวัดสมุทรปราการ ทางโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน มีความห่วงใยในสวัสดิภาพและสุขภาพอนามัยของคนในโครงการ จึงได้ประสานกับผู้ประกอบการทั้งหมดในโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน ในการจัดหาวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางบริษัทพลอตเพค ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดหรือโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน ช่วยประสานกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการจองวัคซีนซิโนฟาร์ม โดยโครงการตั้งเป้าหมายว่าจะฉีดวัคซีนให้มากที่สุด หรืออย่างน้อยต้องมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หมายเลขสามสิบเจ็ดครับ หมายเลขสามสิบเก้า
แต่ยิ้มเร่งน่าดูเลย ว่าแต่ยิ้มขอกล่าวว่าเอาเร่งน่าดู
บัตรคิวเบอร์สิบหกครับ บัตรคิวเบอร์สิบเจ็ดครับ
จากว่าตัวโควิดไวรัสโควิดเนี่ยค่ะมันก็ค่อนข้างแพร่ระบาดค่อนข้างอย่างรวดเร็วในสมุทรปราการนะคะแล้วก็คำนึงถึงสวัสดิภาพแล้วก็สุขภาพอนามัยของคนในโครงการของเราทั้งหมดก็เลยมีการร่วมประสานงานกับ ผู้ประกอบการทั้งหมดในโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนนะคะตัว Prospect Development หรือว่าตัวโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนก็เป็นผู้ตัวแทนของผู้ประกอบการในนี้ทั้งหมดนะคะไปช่วยในการ จองและก็ประสานงานกับทางราชวิทยาลัยเพื่อให้ได้วัคซีนมาประมาณ สี่พัน โดสสำหรับคน สองพัน คนนะคะเพื่อมาฉีดคน พนักงานหรือคนงานของ ในโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนค่ะจำนวนคนงานทั้งหมดในโครงการเนี่ยมีประมาณ ห้าพัน คนนะคะแล้วก็มีบริษัทประมาณ สองร้อย กว่าบริษัทนะคะที่ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะให้มีผู้ฉีดเนี่ยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่ายังไงก็คือไม่ไม่ควรจะต่ำกว่า หกสิบถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจำนวน สองพัน คนที่เข้าฉีดนะคะก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม วันวันที่สองวันที่สามแล้วก็วันที่สี่กันยายนนะคะโดยแต่ละวันก็แบ่งประมาณสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คนต่อวันนะคะโรงพยาบาลที่เข้ามาทำการฉีดก็คือปรินซ์สุวรรณภูมิซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะก็จริงๆแล้วเราก็มีการรวบรวมรวบรวม list รายชื่อของพนักงานทั้งหมดในโครงการเรามาตั้งแต่เดือนประมาณพฤษภามิถุนาแล้วล่ะค่ะว่าใครต้องการจะฉีดเพราะว่าเราเองเราก็พยายามที่จะผลักดันให้ให้ ภาครัฐเนี่ยค่ะเข้ามา ให้การสนับสนุนโครงการของเรานะคะแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีความการการคอยวัคซีนอยู่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็ประกอบกับ การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วอะค่ะเราก็เลยมองว่าถ้ามันมีวิธีไหนก็ตามที่ทำให้เกิดการได้รับวัคซีนเร็วขึ้นเนี่ยเราก็ช่วยประสานงาน แล้วก็ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในแง่ของผู้ประกอบการที่อยู่ในโครงการเองเนี่ยค่ะก็มี ความรู้สึกว่า ไม่ไม่ ถ้าจะจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายบางส่วนในเรื่องของการจัดหาวัคซีนเนี่ยค่ะเขาก็ยินดีที่จะจ่ายให้กับพนักงานของเขาเพื่อที่จะให้พนักงานของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ ปลอดจากโรคอย่างนี้ค่ะเขาก็ร่วมมือกับเราในการทำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.